สูตรนี้ 20 ปี
ประมาณ
ประมาณนะครับ
แป้งนุ่มที่ไม่อมน้ำมันครับชิ้นละ12 บาทเลย หยองเม็ด
หอมมากนะครับผม
12 บาทพี่ราคาเดียว แป้งนุ่ม
จะบอกว่าเหลือแค่นี้
ใช่
โอ้เหลือแค่นี้เองนะครับ
ที่ปิดถาดหมดแล้ว
อ๋อที่ปิดถาดนี้หมดแล้วนะครับ
ที่มีจะเปิดถาดเรา
โอ้นี่นะครับ ขายดีมาก นี่นะครับอันนี้จะเป็นไส้กรอกโอ้ชิ้นใหญ่มาก
ไส้กรอกครับผมไส้กรอก
สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับมาอยู่กันที่ ตลาดนัดท่าดินแดงนะครับอยู่กรุงเทพมหานครนะครับผม มาเจอร้าน โดนัททอดนะครับผม โหขายดีมากนะครับผมชิ้นละ12 บาทนะครับ นี่นะครับโอ้โหขายดีมากนะครับผมนี่ นะครับ มีทั้งหมด9อย่างนะครับผมทางร้าน ทอดกันใหม่ๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับผม ขายอยู่ที่นี่3 วันเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่มีวันอะไรบ้างครับพี่
มีจันทร์พฤหัสเสาร์
อ๋อจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับพี่ มันเป็นเขาเรียกขนมโดนัททอดใช่ไหมพี่
ใช่ผมเป็นโดนัททอดครับถ้าเป็นไส้นี่ก็จะเอาแป้งโดนัทมาชุบเกล็ด
อ๋อ
ใช่เกล็ดขนมปัง เป็นแป้งตัวเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับ อาชีพนี้ขายมานานหรือยังครับพี่
ผมขายมาประมาณ5 ปีแต่พ่อทำมาประมาณ16 ปีแล้ว
โอ้โหอันนี้อ๋อก็เป็นสูตรจากทางพ่อเนาะพี่เนาะ
ใช่
อ๋อ โหขายดีมากนะครับผมนี่ สูตรนี้20 ปี
ประมาณ
ประมาณนะครับ
นี่ละ10 บาท ชิ้นละ12 บาท
นี่นะครับชิ้นใหญ่มากนะครับ12 บาท พี่ใช้เวลาทอดนี่นานไหม
ประมาณ2 นาที
ประมาณ2 นาทีนะครับพี่
ใช่ครับ
แป้งนี่ที่พี่ทำเองเลยเนาะ
ครับผมตั้งแต่ตีตั้งแต่ปั้น ยันรีดยัน
อ๋อ
อันนี้ปั้นเองปั้นเองหมดเลย
ปั้นมือไหมครับพี่
ปั้นมือครับ
ปั้นมือนะครับ
เป็นงานมือหมดเลย มีเครื่องอย่างเดียวคือเครื่องช่วยตีแป้ง
อ๋อนอกนั้นทำเองหมด ทางร้านมีประมาณกี่ไส้อะครับพี่
ประมาณ9ไส้
ประมาณ9ไส้นะครับ ขายดีมากนะครับท่านผู้ชม ชิ้นใหญ่มาก แล้วรอไม่นานนะครับ ประมาณ2 นาที
แป้งนุ่มที่ไม่อมน้ำมันครับชิ้นละ12 บาทเลย หยองเม็ด
หอมมากนะครับผม
12 บาทที่ราคาเดียว แป้งนุ่มครับทอดใหม่ๆเลย
พี่ที่นี่เอามาประมาณกี่ชิ้นนะครับพี่
วันนี้อยู่ประมาณที่700พี่710 ชิ้น
โอ้ 700นะครับพี่
ใช่
ทุกวันไหมพี่
ยืนพื้นก็ประมาณ600 700 ประมาณ 650
ยืนพื้นนะครับ7 ขายดีมากนะครับผม ทอดไม่ได้หยุดเลย signature ของทางร้านนี่อะไรขายดีสุดพี่
เป็นเนยสดกับโดนัทเนี่ยแหละ
เนยสดกับโดนัทนะครับ
นี่ก็จะเป็นไส้
เด็กๆชอบทานเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นไส้ข้าวโพดผัดเนยจะผัดเอง
จะบอกว่าเหลือแค่นี้
ใช่
โอ้เหลือแค่นี้เองนะครับ
ที่ปิดถาดหมดแล้ว
อ๋อที่ปิดถาดได้หมดแล้วนะครับ
ที่มีจะเปิดถาดแล้ว
โอ้นี่นะครับ ขายดีมาก นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไส้กรอกโอ้ชิ้นใหญ่มาก
ไส้กรอกครับผมไส้กรอก
ชิ้นใหญ่มากนะครับ
ชิ้นละ12 บาทที่โดนัททอดครับ
โอ้โหใหญ่มากครับ
อันนี้เนยสดพี่
พี่แล้ววันอื่นนอกจากที่นี่ไปขายที่ไหนอีกไหมครับพี่
จะมีวันอังคารที่ตลาดท่าพระ อังคารกับศุกร์
ครับ
เราจะหยุดวันพุธจ้ะ
อ๋อหยุดวันพุธนะครับ
ใบเตยหมดแล้วครับ ตอนนี้มีปูอัดมายอง
ลูกค้าแน่นเลยนะครับผมนี่
ตอนนี้มีปูอัดมายองเนสแฮมมายองเนสเนยสดช็อกโกแลต โดนัท อันนี้เป็นหย่องมายองเนสครับแป้งนุ่มพี่แป้ง
ขายดีมากนะครับ
รับประกันแป้งเลย ครับ 12 บาทที่ราคาเดียว
พี่ทุกไส้นี่ใช้เวลาทอดเท่าเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ครับผมประมาณเดียวกันเลยครับประมาณ 2 นาทีได้
ประมาณ 2 นาทีนะครับ
เนยสดได้เลย เนยสดกำลังลงครับพี่
นี่โอ้โห12 บาทใหญ่มากขายได้ไง ราคานี้โอ้โหใหญ่มากนะครับ
เพิ่งขึ้นมาเองพี่12 บาท
อ๋อเมื่อก่อนขาย
10 บาท
โอ้เมื่อก่อนขาย10 บาท
10 บาทมา10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห10 บาท
ที่พ่อขาย
อ๋อ
เพิ่งมาขึ้นไม่กี่เดือนเองครับ
ขึ้น เมื่อก่อนขาย10 บาทนะครับตอนนี้ขึ้นมา2 บาท
ไม่อยากขึ้นเลย
<laughs> ไม่อยากขึ้นเลยนะพี่
ครับ ถ้าของมันลงเราก็จะลงตามของ
อ๋อไม่ได้ขึ้นตลอดเนาะพี่เนาะ
ใช่10 บาท
มาก
ครับชิ้นละ12 บาทพี่
ลูกค้าแน่นเลยนะครับ พี่ช่วยบอก FC หน่อยว่าที่นี่เปิดร้านประมาณกี่โมง
ประมาณ ถ้ามาที่นี่ได้กินก็บ่าย 3 โมงครึ่งพี่ได้กินเลย
อ๋อบ่าย 3 โมงครึ่งถึงประมาณกี่ทุ่มพี่
แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ผมจะอยู่ถึงประมาณทุ่มครึ่ง2
อ๋อ
ทุ่ม
ไม่น่าถึง2 ทุ่มนะพี่เหลือแค่นี้เองโอ้โห
ครับผมใช่ทั้งหมดผมก็กลับบ้านเลย
ขายดีมากนะครับ
ครับ12 บาทเลยพี่แวะดูก่อนเลย ครับ ครับ12 บาทราคาเดียวเลยครับพี่ ครับ อันนี้เนยสดพี่ขึ้นแล้วครับเนยสดร้อนๆเลยพี่
นี่เนยสดนะครับ
อันนี้เนยสด
เช้ายังนุ่มอยู่ไหมพี่
อยู่ได้2 วันครับพี่
โอ้โหอยู่ได้2 วันนะ
รับประกันแป้งเลยไม่เหม็นน้ำมันไม่อมน้ำมันด้วย
ความนุ่มนี่อยู่ได้2 วันเลยนะครับพ่อค้าการันตีเองนะครับ
ชิ้นละ12 บาทพี่โดนัททอดครับ
ไม่เหม็นน้ำมันไม่เหม็นหืนน้ำมันนะครับอยู่ได้2 วันนะครับ
ชิ้นละ12 บาทพี่ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นครับ12 บาทเลย
อันนี้เป็นหย่องพริกเผานะครับ โดนัททอดนี่หาทานยากนะครับ
ยาก
ผมไม่ค่อยเห็นมีคนขายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีคนทำขายนะครับ ดูหน้าร้านนะครับ ไม่ทันนะครับผม
ชิ้นละ12 บาท
12 บาทเองนะครับ ไม่ทันลูกค้านะครับ
อันนี้เนยสด
พี่ตั้งแต่ตั้งร้านนี่ทอดไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับ พี่ถ้าเป็นแป้งสดอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า FC อยาก รับไปขายจากพี่เนี่ย พี่ส่งไหม มีแฟรนไชส์ไหม
กำลังทำครับผม
กำลังทำเนาะพี่เนาะ
ผมไม่อยากส่งไปอยากให้ไปทำเองเลย
อ๋อ อยากให้
แต่เราจะไม่ขายสูตรเราจะส่งแป้งให้
อ๋อ แล้วก็ให้ไปทำเป็นรูปทรงเอา อ๋อ
กำไรจะได้เยอะกว่าที่รับผมไป
อ๋อ ครับ
จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลย
อ๋อ ครับผม ผลมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ชิ้นละ12 บาท
พี่มีเบอร์โทรไหมเผื่อ FC สนใจ
ครับ082
082
472
472 นะครับ
8072ครับ
8072 นี่ถ้าสนใจนะครับ
ใช่
พี่โทรมาสอบถามพี่เขาได้นะครับ ผมการันตีเลยว่าอาชีพนี้ขายได้แน่นอน ติดตลาดแน่นอนนะครับ
แป้งนุ่มพี่
นี่นะครับผม
นี่เนย
ใครอยู่ที่ท่าดินแดงหรือว่าผ่านไปผ่านมาท่าดินแดงนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมแวะมาอุดหนุนโดนัททอดได้นะครับผมขายดีมากนะครับ วันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ